สวนทุเรียนพร้อมบ้านสองหลังนะครับ นี่หลังที่หนึ่งครับ นี่หลังที่สองครับท่านผู้ชมครับ เนื้อที่ ห้าไร่นะครับ นี่ครับท่านผู้ชมโฉนดนะครับ ทุเรียนพร้อมให้ผลผลิตอยู่ในชุมชนเลยครับ รอบๆเป็นเพื่อนบ้านทั้งหมดนะครับ นี่ครับยกแปลง หกจุดเก้า ล้านบาทนะครับ พิกัดตำบลวังหว้าอำเภอแกลง จังหวัดระยอง เอกสารสิทธิ์โฉนดนะครับ ทุเรียน หนึ่งร้อยห้าสิบ ต้นครับ เรียกว่าล้นแปลงเลยนะครับ ค่อนข้างจะชิดไปด้วยซ้ำนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ มีบาดาลน้ำลึก มีท่อน้ำดิบนะครับ มีบ้านสองหลัง มีบ่อน้ำส่วนตัวนะครับ มีรั้วลวดหนามรอบสวนเลยนะครับ นี่ความสวยงามนะครับ อ่า มีที่สร้างบ้านออกมาหน่อยนึงนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับท่านผู้ชมครับ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ห่างจากถนนบ้านบึงแกลงแค่ แปด กิโลเมตร ห่างจากเซ็นทรัลระยอง ห้าสิบแปด กิโลเมตร ห่างจากชลบุรี หกสิบ กิโลเมตรนะครับ นี่ครับต้นทุเรียนก็สวยนะครับ อ่า ราคาก็จับต้องได้ต่อรองได้นะครับ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ก่อนไปดูสถานที่จริงนะครับ ต่อรองราคากันได้ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับฝากไว้ด้วยนะครับ ใครหาอยู่นะครับ อยากมีบ้านสวนนะครับ เห็นไหมครับ ด้านหน้าก็บ้านเพื่อนบ้าน ด้านข้างก็เพื่อนบ้านนะครับ อ่า ก็ล้อมรั้วเรียบร้อยนะครับ แนวเขตชัดเจนนะครับ น้ำท่าสมบูรณ์นะครับ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม